ไม่ต้องอยากย้อนอดีตหรอกครับ เพราะทุกวันนี้ความคิดอ่ะมันก็พาเราย้อนอดีตอยู่ทุกวัน จริงไหมครับ <laughs> ความคิดของเรานี่แหละ มันชอบเราพาเรากลับไปสู่อดีต ถ้าเรานะครับมัวจมอยู่กับอดีตเนี่ย เราจะสูญเสียทั้งปัจจุบันและอนาคต เก็ตไหม คือมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการที่เรามาจมอยู่กับอดีตนะครับทุกคน พุทธเจ้าท่านบอกนะครับ สิ่งใดที่ล่วงไปแล้วเนี่ย ก็ล้วนล่วงไปแล้ว สิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงเนี่ย นั่นก็เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราจงเอาสติเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน สติอยู่กับปัจจุบันเมื่อไหร่ นั่นแหละ เป็นสิ่งที่เราเจริญบุญเจริญกุศลนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะ สตินะครับ เป็นเครื่องแล่นไปสู่ wimutti เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสติอยู่กับปัจจุบันไม่หลงไปสู่อดีต ไม่กังวลถึงอนาคต เราจะทำวินาทีเนี้ยทุกลมหายใจด้วยสติ เมื่อนั้นแหละครับ เรากำลังเจริญธรรมะอยู่ เมื่อนั้นแหละเรากำลังเจริญสติอยู่นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ